ร้านประจำร้านเดิมแต่ รถใครไม่รู้คุ้นคุ้นคุ้นจังเลยนะ กินก๋วยจั๊บกันจ้า ที่จริงเอาธรรมดาสองค่ะร้านประจำโอ้ยแต่ว่าเจอใครเอ่ย จ้าเอ๋จ้าเอ๋ ว่าอยู่เห็นรถเมื่อกี้นี้
วานเป็นไผ ยัง
มามาสิมากินคักๆเอ้าก็เลยอันก็เลยมาเอ้า
สิมานี่บ่คือกันบ่นี่
เออก็มากินก๋วยจั๊บนี่แหละก็ตั้งใจมากินก๋วยจั๊บนี่แหละมาไกลหน่อยเอามารถ พี่ลิงเอาสองนะคะธรรมธรรมดาสองจ่ารวม
ยังนี่
จ่ายกินนี่ ร้านอันร้านป้าแจ๋วมักได้นี่ร้านประจำป้าแจ๋วร้านโปรด
เขาก็ยังมามาแตะไก่ครับ
เออมาแต่ไกล
มาหมดก่อนเพิ่นปิดร้าน
อืมก็เลยไม่ได้กินก็เลยไม่ได้กินมันมา มานี่ มาได้กินแล้วแบบนี้
เกียงกำลัง อันเกียงเฮ็ดน้ำหมก
อืมเป็นไหนจ้ะป้าแจ๋ว เป็นไหนเสียป่ะ
เฮ็ดละโงกมันอาศัยอีก
อยากโดดเดี่ยวมันวะ
เราสู้ทางก่อน
มาค่ะทุกคน อันได้ยินข่าวว่าป้าแจ๋วมายามบ้าน ก็เลยไปหาของมาฝากมาตอนป้าแจ๋วมีได้นะได้ลำไยแล้วก็
ถั่วดิน
ถั่วลิสงถั่วดินบ้านเฮาเออนั่นแหละไปเดี๋ยวไป สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ
โอ้ยยังละบาทนี่
นะคะของฝากป้าแจ๋ว
โผดโผด
ของตอนของตอน
เดี๋ยวไปต้มกรุงเทพพอดี
ของฝากของตอน เอามือเมื่อจะเอาอีก มือเมื่อจะเอาอีกตัวอันนี้มันอันนี้
ไปเมื่อถึงเมื่อ
มันจะเป็นหยัง มันจะเป็นหยังมันอันนี้
สิบมือกูน่ะ
โอ้ยมันอันนี้ไว้ได้
ของผู้ทางต้มกินได้ไหม
เออ ของมักประจำบ้านนี้ก็ต้องมารถกับเครื่องบ้าน
แม่อยู่
พอหนึ่งข้าวเดียวเลยจี
ห่อหนึ่งได้สองมือ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันในมือเดียวคนหมอแรงเดียวคนหมอ
สองมือสองมือ
วันนี้มีแขกมาเยี่ยมนะคะ แขกผู้มีเกิบ
แขกไม่มีหนวด
แต่ว่าแขกไม่มีหนวดนะคะ ประกันไม่เฮ็ดกับเขาวกินพี่น้อง
ลาบเป็ดจ้า
ลาบเป็ดนะคะป้าแจ๋วซื้อเป็ดมาสองตัวบักแงเนี่ย นี่นะ ดู
ไปมะกรูด
ป้าแจ๋วซื้อเป็ดมาลาบ
ใส่แล้วนะคะ
สองตัว
ในนี้ก็มีเหลือ
ลุงเคนลุงเคนจะเป็นคนลงมือเองเด้อคุณนะ
อันนี้
ลุงเคนจะเป็นคนลงมือเองนะ
เคียนกำลังเห็ดต้มครับ
ลาบเป็ดครับลาบเป็ด
ลุงเคนอย่างมาแสบลงมือเอง
เป็นตะกินนะครับเคียนเห็ด สุดยอดแต่เก่าเราบ่เคยผ่าน
ลุงเคนผ่านทุกความอร่อยดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณนุ้ยมาฟิตเนสแต่ว่ามาเจอผู้บ่าวค่ะนัดกับผู้บ่าวหรือเปล่าวันนี้
ฟิตเนสกับแฟน แฟนแต่ง มันยังไม่เจอก็บอกควรเพราะเห็นมัน มันไม่มาตอนแม่มามันไม่มา
เออ
อ๋อเพิ่งมาสองวันเองเนี่ย
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นคลีนอยู่ห้องไง
ตอนนั้นเป็นตะจอยไว้ได้เงามันออกหลายไง นี่ไม่ได้มาหลายวันแล้วตั้งแต่ป่วยไม่ได้มาเลย ผู้ชายวันนี้ผู้ชายยังไม่เยอะ
มันเย็นอยู่
แต่เย็นๆเย็นๆเนาะ
ประมาณสิบแปด
ไป
เริ่มแรกเราก็ทำการวิ่งกันก่อนนะคะ
เดี๋ยวเขาออกไลน์
วันนี้เอากี่แคลคะวันนี้
สองร้อย
ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพพี่น้องเรื่อยๆออกเรื่อยๆแต่ว่าได้ยินข่าวว่าน้ำหนักลงเหรอคะ
อะไรนะ
ได้ยินข่าวว่าน้ำหนักลงเหรอคะ
ลงอยู่นึกว่ามันไม่ลงมีแต่คนถามว่าผอมไหมก็เลยบอกว่าน้ำหนักไม่ลงนะแต่ที่จริงอ่ะ ลงสี่กิโล
เออ เพราะว่าเราก็กินข้าวแรงพี่น้องแต่ว่าฟิตเนสนี่ตั้งแต่หลังจากป่วยวันนี้ก็เพิ่งจะมานับหนึ่งเริ่มมาแรก มื่อนี้ลูกสาวมานำได้พี่น้องสวัสดีค่ะน้องกี้ ได้อะไรคะวันนี้ อ๋อเด็กเกือบสตาร์ทถึงใจค่ะลูกสาว มาต่อกันที่ปั่นจักรยานค่ะหลังจากที่ไปวิ่ง เมื่อกี้เดี๋ยวจะแค่เอาเมื่อกี้เนี่ย
ลอยกว่า เอาไปอื่นนั่น ไม่ได้มานานแล้วรู้สึกว่าลาอยู่นะ
มืออื่นอีกมืออื่นสิมาออกกำลังกายนะมืออื่น
มืออื่นกับสิมาอีกมือนึงเพราะว่าวันที่เจ็ดไปกรุงเทพไปกรุงเทพไปงานแข่งกีฬา ไปเตะบอล
สาวไปเต็มเลย มันมีลูกชายมาฟิตเนสเนาะมือนี้เนาะ
ใช่เมื่อไร มันละเล็กมันละน้อย เมื่อไรบ้างกับบ้างพี่น้องเป็นอย่างก็มาสื่อไล่เดือน เพราะมันมันมาสมุน
ออกกำลังกายเล็กๆ
ทำไปแบบไม่ต้องหวังอะไร ทำเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวผลตอบรับมันจะได้เอง
เออสวัสดีจ้า เมื่อนี่ ขนของพี่น้องง่ายง่ายง่าย
ไปยังข้างใหญ่
น้องไส้สิง่ายกลับบ้านแล้วตอนแรกน้องไส้ตัวเล็กขึ้นไป เอ่อน้ำ ไปขายของให้หลายเดือนไปเดือนขอน
ตั้งแต่ปีใหม่
แต่ปีใหม่อ่ะเออหลายเดือนแห้ง
โคปี
จนแบบไทบ้านคุณเบิดแล้วคุณชินนิดหน่อยแบบขายของกันจนชินจนยังเบิดทุกอย่างแล้ว แต่ตอนนี้ย้ายกลับมานะคะเพราะว่าเพิ่น อันสิมาเฮ็ดเวียกซอยพ่อเพิ่น สิบ่ได้ไปขายของแล้วสิไปเรียน นะคะ
ปกติก็ไปเรียนอยู่
ไปเรียนเรียนอันนั้นเรียนศาสนา
วันนี้ตอนไปนะมีแต่กระเป๋า
เราไปกระเป๋าไว้เดียว
ใบเดียว
ตอนจะมาบัดสั่งลำโพงซื้อลำโพงอย่างแน่บู
มาตอนกลับมาเนี่ย
ซื้อลำโพงสั่งลำโพง
เจ้ากับเอลอยากได้อีก หมดงบแล้วอันนี้คือบ้านนะคะบ้านนะคะ
แล้วก็จะบอกว่าคือเป็นเพื่อนเห็นไม่เท่าคนแน่ว่าสั้นพี่น้องคือตอนนี้ก็ทำแล้วผู้ใดว่าตอนติดตามแรกแรกแรกเลยแต่คอยคบอันก็ตัวเล็กไม่ใช่หลังนี้นะ หลังใหม่สองสั้น
หลังใหม่สองชั้น
แบบเก่าๆเลยหลังเก่าน่ะอันนี้คือทำใหม่แล้วแต่ว่างบเราก็ก็ได้ประมาณนี้นะคะแต่เพิ่นเพิ่นบ่ท่าสีบ่ท่ายังไงพี่น้อง
อยู่แบบนี้ไง
เมียน
โอเค
ได้อะไร
อ่ะเราเอาลูกสองมาใส่นะ
เอามาถือเอา
เด ลูกติด
เอาเอาไปเอาไป
ลูกติดได้เดี๋ยวนี้นะ
เอาไปเขียนเร็วไปเฮ็ดไปว่านให้ความเร็ว
บ่พ่อนากันสองสามมือติด นักจ้ะ เอามาย้ายมายายเจอกับสิจมแล้วบ่เนี่ย ยายเจอว่าเห็นเนี่ยสิจมบ่เนี่ย
ไปสร้างเอาสร้างเอามาประกอบแบบหลาย เปิดมานี่
เคยอยู่เวียนั่งแล้วบ่จมแล้วยายเราจมบ่เป็น อ่ะ โอ้ข้างหูก็แตกแซว
เขียนปะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวกระเป๋าสวายอยู่ข้างในเอาลงมาให้มันหน่อย เจ้าของบ้านไม่อยู่ บอกเลยบ่มีหมูเลย จะไปใส่แล้ว พ่อไปแล้วสับก็สิอยู่นี่ตัว
มาถึงบ้านไม่มีใครอยู่
มาข้างวิ่งเพลอยู่ เอารถคุณปู่มาส่งนะคะเพราะว่าของเยอะมาก รถเราก็จอดอยู่ที่บ้านเนโต้ก็จะเฝ้าร้านให้สักแป๊บสองแป๊บ เตรียมไปกระเป๋าใบนั้นใบเดียว
เพราะว่าบ้านนี้น้องกามามันมีคนเปิดร้านเด้อบ้าน
ถ้าแล้วเปิดเขาพรรษาถ้าก็เปิดตัวเนาะยิงอะ
เนาะ คือฉันขอโทษจ้ะ
เขาพรรษากับยูรานตัวจะไปใส่ ก็เปิดร้านขายของไง ไป วนเข้าไป
เออเป็น
มอไซค์ได้หลายคันนี่ขี่ไปจักคัน บ่มีคันไหนขี่ได้จักคันเดี๋ยวไปสอบมอไซค์มาอีก โอเคนะคะ มาส่งน้องชายอยู่บ้านนะคะเอ้าลูกเธอสู
เห็นรถอยู่ เห็นหน้าอยู่
บอก นี่นะคะ สิ่งที่นางได้ตั้งแต่ อยู่มาก็จะเป็นประมาณนี้
จะมาส่งน้องชายเพิ่นแล้วแล้วพี่น้องบัดน ก็ประมาณนี้นะคะก็ไม่มีใครเปิดร้านให้แล้วนะคะกสิ ตัวเล็กเปิดเองนะคะ ก็ตอนแรกว่าจะปิดร้านมันบอตอนแรกว่าจะปิดร้านว่าจะกลับไปเต้นบัดแม่ข่อยก็ว่า สิปิดให้หยังเพิ่นบ่อยากให้ปิด ก็คือบ่เปิดโลด มันได้เปิดแล้วจังซี่แหมของก็เต็มร้านอยู่สิเศร้าจั่งใดก็สรุปแล้วก็คือให้ตัวเล็กเจ้ามาเปิดที่เจ้าพี่น้อง ก็ตอนแรกว่าจะจับไปเต้นเจ้าวงก็บ่ได้ไปแล้ว ก็คือว่าเปิดร้านขายของแล้วก็เต้นแถวบ้านเราคือเก่าว่าซั่น ย่าก็อยากให้เปิดร้าน น้องชายตอนแรกถ้าน้องชายเพิ่นอยู่นี่ก็กลับไปเต้นได้อยู่แต่ว่ามันก็สิกลับไปเรียนต่อ ไปเรียนต่อแล้วก็สิไปอั่นเป็นการเฮ็ดงานแล้ว ก็เลยนี่ล่ะบทสรุปนะคะ ก็เป็นว่าร้านก็ยังเปิดเหมือนเดิมนะจ๊ะ จึ๊บ